ค่ะ
เรื่องของการขนส่งเขาเรียกว่าบิ๊กแบ็กกากแคดเมียมเนี่ยนะครับมีปัญหาไม่หยุดนะ วันก่อนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยรายงานเขาบอกว่ารถเนี่ยยางแตก แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ขนบิ๊กแบ็กจากสมุทรสาครจากกรุงเทพไปที่จังหวัดตากเนี่ยไปถึงเรียบร้อย
โซ่ขาดอีก
ปรากฏว่าโซ่ขาดฮะ
อืม
โซ่ขาดถุงบิ๊กแบ็กกากแคดเมียมเนี่ยตกลงมาที่พื้น
คือไปถึงแล้ว
ไปถึงแล้ว
แต่ตอนยกลง
คือจะเคลื่อนจากรถใหญ่ไปใส่รถเล็กเนี่ย
อ่า
โซ่มันขาด
แม่
มันก็หลุดลงไปที่พื้น
ครับ
ฟุ้งกระจายเลย
อืม
ถึงขนาดว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมบอกว่าโอ้โหแบบนี้ไม่ใช่มืออาชีพเขาก็เลยสั่งให้มีการเนี่ยยุติของการเคลื่อนย้ายใดๆก่อนในช่วงนี้ นี่นะครับอย่างที่อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยขบวนการขนบิ๊กแบ็กเนี่ยไปถึงที่จังหวัดตากในเวลาประมาณสักแปดนาฬิกาเศษๆผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าในระหว่างการขนย้ายถุงบิ๊กแบ็กจากรถบรรทุกเพื่อขนถ่ายไปยังรถบรรทุกขนาดเล็กเพื่อนำไว้ไปที่พักคอยเนี่ยได้เกิดปัญหาสายโซ่ที่ใช้ยกถุงบิ๊กแบ็กจากรถเนี่ยจู่ๆขาดสะบั้นเลยทำให้ถุงบิ๊กแบ็กเนี่ยฉีกขาดและก็ร่วงลงมาที่พื้นตะกอนแร่แคดเมียมกระจายลงสู่พื้นสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านนี่ในสภาพนี้ที่ไปรวมตัวกันสังเกตการเป็นอย่างมาก
เอา เอารถแบ็คโฮมายก
ใช่
แหม
ก็คือเคลื่อนจากรถใหญ่จะลงลงรถเล็กว่าอย่างนั้น
จังหวะนี้
นี่นี่
จังหวะนี้นะนี่
เออนี่ขาดปักเข้าให้
หัว เออ
นี่ขาดแบบนี้แน่นอนฮะมันกระแทกไงกระแทกเนี่ยฟุ้งกระจายหรือเปล่าไม่ทราบนายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนี่แหละครับบอกเลยบอกว่าขณะนี้ได้สั่งการให้หยุดกระบวนการทดสอบนำกากตะกอนแคดเมียมกลับไปยังพื้นที่จังหวัดตากเอาไว้ก่อนเนื่องจากพบว่าขั้นตอนการขนย้ายนี่นะครับเนี่ยเอาจากรถบรรทุกไปยังรถขนถ่ายเนี่ยนะครับไปเก็บไว้เนี่ยไม่มีความปลอดภัยเพียงพอโดยจากการทดลองยกถุงกากตะกอนถุงแรกเกิดปัญหาคือโซ่ที่ใช้เกี่ยวกับบิ๊กแบ็คโฮเนี่ยมันขาดลงมานี่นะครับก็เลยหยุดก่อนทีนี้ความเนี่ยมันไปถึงหูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลมาบอกเลยบอกว่าเนี่ยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้ได้สั่งการชัดเจนแล้วว่าให้การขนย้ายเนี่ยจะต้องมีความรัดกุมจะต้องมีความรอบคอบจะต้องมีความปลอดภัยกับประชาชนรถใช้รถบรรทุกต่างๆเนี่ยนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยนะครับสั่งการไปแล้วแต่ทำไมได้เกิดปัญหาเนี่ยสองครั้งสองคราอันนี้ภาพนี้เมื่อสักครู่เนี่ยก็คือรถยางแตกในวันแรกที่ขนย้ายมาครั้งที่สองถึงจุดแล้วแต่ว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยโซ่มันขาดทำไมถึงเป็นแบบนี้
ครับ
รัฐมนตรีได้บอกว่าไม่ใช่มืออาชีพนะ ทำแบบนี้ไม่ใช่มืออาชีพ
อืม
ถ้าใครทำหน้าที่ไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นมาทำแทนไม่เช่นนั้นจะเกิดความเสียหายและเกิดกับประชาชนต่อไป
อืม
นี่แบบนี้ก็เลยสั่งการให้หยุดก่อนนะครับมีอีกที่หนึ่งจากชลบุรีไง
อืม
ที่เขาจะไปที่จังหวัดตากเนี่ยบอกว่าให้หยุดก่อนให้หยุดก่อน
ครับ แต่ว่าที่ขนไปแล้วเนี่ย ล็อตที่ขนไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถุง
ครับ
น้ำหนักก็รวมๆประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้าสิบสี่ ตัน
ใช่
ก็ยังเหลือเยอะเลยนะ
หรืออีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะเลยก็เลย
เหลือเยอะแต่เขาบอกว่าอันนี้เหมือนเป็นการทดลองขนใช่ไหม
ครับ คือให้หยุดไว้ก่อน
อืม
คือไอ้ก่อนที่ขนเนี่ยนะครับมีการมาทดสอบเยอะแยะเลย <laughs> ใช้รถประเภทไหนเอาใครขนคุมยังไงคนขนจะต้องมีแต่งหน้าแต่งตาเออเรียกอะไรแต่งชุดยังไงแต่ว่าก็พลาดจนได้
อันนี้ทดลองขนแต่ข้างในเนี่ยคือแคดเมียมจริงนะ
ออกของจริงสิครับ
แล้ว มีคนบอกว่าเนี่ยลักษณะก็คือ หนึ่งรถที่ใช้นะฮะ ก็รถบรรทุกทั่วไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่ใช้รถที่เป็นลักษณะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มันมีแบบลักษณะมิดชิด
ค่ะ
ก็ท่านผู้ว่าราชการ
อันนี้เอาผ้าใบคลุม ใช่ไหม
ฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
เออ เออเออ
นะครับก็เสนอบอกว่าเนี่ยจะเอาแบบนี้ไปขนไม่ได้หรอก
ครับ
มันต้องใช้เทรลเลอร์เข้าไป
อ่า
นะครับจะต้องมีผ้าคลุมจะต้องมีอะไรรองทุกอย่าง
คือเป็นแบบคอนเทนเนอร์เลยอะ
อ่ะคอนเทนเนอร์ใช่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 
ใช่ไหม อันนี้เนี่ยแค่เอาใส่รถบรรทุกทั่วไปแล้วเอาผ้าผ้าใบคลุม
เออ
แล้วก็ ไม่ได้มีป้ายบอกข้างรถเลยว่ารถคันนี้กำลังขนอะไรอยู่
แต่เขาก็มีรถรถนำและก็รถเนี่ยประกบท้ายอยู่
อืม ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่รู้ไง
ก็ใช่ไง
เขาก็เฮ้ยรถอะไรเนี่ยมากันเป็นขบวน
เออรถอะไรเออเนี่ย
พี่ก็ไม่เห็นยากเลย
นะ
ก็ไปปรึกษาคนที่ขนมาทีแรก ผ่านทุกด่านมาตลอดไม่โดนตรวจ
ก็นี่แหละ
ไม่เป็นข่าวเลย
ไอ้บริษัทที่ขนกลับก็บริษัทที่ขนไปทีแรกนี่แหละ
แล้วทำไมไม่ทำเหมือนเดิมอ่ะ แล้วทีคราวนี้โอ้โหกระตอกกระแทกกระตอกกระแทก
ก็ ไอ้ตอนไปเนี่ยมันแอบไปไง มันน่าจะแอบไป
แอบไปทางช่องไหนอ่ะ
พอขนกลับเนี่ยมันก็เลยใช้วิธีคล้ายๆกัน คือถ้าติดป้ายเนี่ยจะรู้
อืม
อืม
เออนะฮะ
อ่า
แล้วก็ยังมีอีกหลายขั้นตอนที่มันดูแล้วแบบ
อ่ะเขา เขาก็เลยหยุดไว้ก่อน
เออ
หยุดขนย้ายก่อน นะฮะ แล้วก็เลยยังไงต่อไป
ครับ
นี่รัฐมนตรีก็บอกว่าลมออกหูเลยนะ
อืม
ไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยนะฮะถ้าเป็นแบบนี้นะคนทำไม่ดีเอาคนใหม่มาทำแทนก็ได้หมายถึงปลัดไง เออเนี่ยใส่ไปถึงปลัดเลย
เออเออ
เหลืออีกตั้งเยอะเพิ่งจะย้ายไปหลักร้อยตันเอง
ครับ